สวัสดีค่ะยายปลา Channel จ้าวันนี้ยายปลา Channel เนาะ มีประสบการณ์ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะมาเล่าสู่เพื่อนๆนะคะชาว FC นะคะและก็เพื่อนๆชาว YouTube นะคะได้ฟังกันเนาะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิดกับไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดเนาะผลกระทบเป็นแบบไหนนะคะมาฟังกันเอาเด้อจ้ะนะคะวันนี้ได้ ประสบการณ์กับตัวเองเลยเนาะนะคะประสบการณ์ก็คือ คุณตานะคะคุณตาได้ฉีดวัคซีนเนาะยายปาไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ผลกระทบก็เป็นผลพวงไปถึงคุณตาด้วยเนาะนะคะ ยายปาต้องเท้าความสักนิดหนึ่งนะคะการที่ยายปาที่จริงไงยายปาน่ะต้องฉีดวัคซีนวันที่20พฤษภาคม นะคะแต่ยายปาก็ขอเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนยายปาบ่สบายเลยเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยมาตลอดเป็นเดือนของวันเกิดของตัวเองแถม เป็นเดือนที่ยายปาต้องไปฉีดวัคซีนแต่ยายปาก็ไม่ได้ไปฉีดเนาะนะก็เลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะคะวันที่16พร้อมกับคุณตาเข็มที่2เนาะ ส่วนคุณตาน่ะเข็มแรกฉีดแล้วเนาะนะคะ คนที่ฉีดที่นี่นะคะ เขาก็จะมีนี่เป็นสมุดเรื่องนะคะแบบนี้เนาะนะคะส่วนยายปาไม่ได้ฉีดก็ยังไม่มีสมุดอะไรเนาะนะคะ ทีนี้ทำไมว่าผลพวงมันมีนะคะผลกระทบมันมีอย่างไรเนาะนะคะมาฟังกันเด้อจ้ะ เท้าความเมื่อเช้าตอนเช้าเลยนะคะยายปาก็ชวนคุณตาไปเดินเล่นเนาะนะคะอากาศมันดีนะคะกว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันก็ครึมๆขมุกขมัวนะคะแต่ก็ยังมีแดดบ้างก็ไปเดินเล่นสัก10 นาที20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ได้เนาะ ก็ไปแต่ไม่ได้กินอาหารเช้านะคะก็ไป ที่โวนกังซีนะคะก็ที่นั่นก็จะมีปลาสดนะคะปลาสด ย่างขายนะหรือว่าอบขายอะไรเงี้ยนะคะเขาก็มีเนาะสดๆเลยเนาะ ก็มีคู่กับมันฝรั่งนี่ปลาก็ เราไปกินตรงนั้นเนาะนะคะก็ไปกันก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเป็นซุ้มร้านขายปลาเป็นซุ้มเล็กๆเนาะนะคะเขาขายแต่เขาก็มีโต๊ะให้เรานั่งนะคะแต่นั่งกลางแจ้งนะคะไม่ได้เป็นร้านอาหารใหญ่โตนั่งในร้านเลยไม่ใช่เนาะนั่งที่โล่งๆเลยอะนะคะ ก็คือถ้าฝนตกก็ไม่สามารถนั่งกินได้ก็ต้องห่อกลับมากินบ้านอะไรเงี้ยนะคะแต่อันนี้คืออากาศมันก็ดีแต่ลมแรงแล้วก็หนาวเนาะนะคะ แดดก็มีกระลิ่มกระเหลี่ยนิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> กระลิ่มกระเหลี่ยเนาะนะคะก็ไปนั่งกินแต่เขาก็มี กระดาษมาให้เราจดเนาะกระดาษเท่าสมุดพกเล่มขนาดเนี้ยนะคะเขาก็มีมาให้เนาะก็มีให้เราจดชื่อนามสกุล แล้วก็ เบอร์โทรอีเมลอะไรเงี้ยนะคะเวลาเท่าไรเรามากินอะไรเงี้ยนะคะ ก็จดแค่นั้นนะคะเราก็ยื่นให้เขาเสร็จแล้ว แล้วก็สั่งปลาสั่งอะไรก็มานั่งกินเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะอันนี้ร้านแรกเนาะนะคะ ก็กินเสร็จแล้วเอ๊ะพอกินเสร็จแล้วลมมันเย็นแล้วมันหนาวนะคะเดินไม่ไหวนะคะก็เลยพาคุณตากลับชวนคุณตากลับนะคะ พูดอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะลิ้นแข็งเนาะนะคะเพราะว่าร้อนในนะคะเจ็บลิ้นเนาะ ก็นะคะก็พากันกลับมาก็มาเติมน้ำมันรถนี่แหละค่ะเติมน้ำมันรถเนาะ เติมน้ำมันรถเสร็จก็ไปคุณตาบอกเราไปนั่งดื่มกาแฟชิลๆนะตาสองตายายเนาะ ก็ร้านในหมู่บ้านยายปานี่แหละค่ะนะที่เอเบนซีเนาะ แต่ว่านะคะนี่แหละค่ะ ประสบการณ์แบบสดๆตรงนี้เลยแหละค่ะคือมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ไม่รู้นะคะคุณตาก็ไม่รู้เนาะคุณตาก็ไม่ได้พกไอ้สมุดเล่มนี้ไปนะคะคือไม่รู้เนาะก็เลยไม่ได้พกไปนะคะส่วนยายปาไม่ได้ฉีดไม่มีนะคะ ก็ไปหามุมนั่งเลยก็เห็นคนเขานั่งกันนะคะก็ไปนั่งนะคะแต่ที่ไปนั่งอ่ะส่วนมากก็เป็นผู้สูงวัยอ่ะนะคะ ก็ยายปาก็สูงวัยแล้วแต่ยายปาไม่ได้ฉีดเนาะเพราะเลื่อนการฉีดมานะก็ไปนั่งนะอยู่มุมสุดเลย เด็กเขาก็มานะคะมาถามเขาก็เอากระดาษมาให้เราจดแบบที่ร้านแรกนะเหมือนร้านปลาเลยเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลติดต่ออะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าคุณได้ฉีดวัคซีนโคโรนามาหรือยังคุณตาบอกว่าคุณตาฉีดแล้วแต่ภรรยายังไม่ได้ฉีด ก็ตรงนี้แหละค่ะชุดพีค <laughs> เขาเชิญออก <laughs> เชิญยายปาออกนะคะคุณตาก็ต้องออกด้วย <laughs> จุดพีคมันมีตรงนี้เนาะ ก็คือเราไม่รู้เนาะเราเห็นคนเขาสงสัยเขาเปิดแล้วแล้วเราก็ปิดแม็กไปอย่างดีนะ ที่ไหนได้นะคะเขารับเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นนะคะถ้าคุณนะคะนี่แหละค่ะ ประสบการณ์แล้วยายปาก็มาบอกว่า หากคุณ คิดว่าคุณจะไม่ฉีดวัคซีนถ้าเราจะมาต่างประเทศน่ะคุณคิดผิดนะหรือเดินทางไปต่างประเทศประเทศไหนก็ตาม แต่ที่เมืองไทยยายปามารู้นะว่ากฎระเบียบเขาเหมือนต่างประเทศไหมนะคะคือการที่เราจะเข้าไปกินนั่งกินร้านอาหารถ้าเราไม่มีสมุดตัวนี้พกติดตัวไปนะคะที่เราได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะไม่ว่าเข็มแรกหรือเข็มที่สองตั้งแต่เข็มแรกเขาก็จะมีสมุดเล่มนี้ออกให้เลยเนาะนะคะ แต่ถ้าบางประเทศเขาไม่มีเขาก็จะมีกระดาษ เป็นกระดาษค่าย A4 นะคะยายปาเห็นเนาะนะคะที่เขาแบบบางคนมาท่องเที่ยวแล้วเขายังไปอเมริกาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปถึงสนามบินไปเข้าจุดที่ขอฉีดวัคซีนนะคะเขาก็จะมีกระดาษ A4 ให้คุณเนาะคุณก็ไปรับการฉีดได้นะคะอันเนี้ยเนาะนะคะแล้วก็เก็บไว้อย่าไปใส่ขยำทิ้งขยะนะคะคือใบนี้สำคัญมากคุณไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าพักโรงแรม เข้าร้านอาหารหรืออะไรก็ตามคุณต้องมีตัวนี้นะคะหรือมีกระดาษที่ว่าหมอ เขาฉีดวัคซีนโควิดให้คุณแล้วนะคะนี่แหละค่ะผลกระทบนะคะคนที่ไม่ได้ฉีดเนาะ คือคนที่ได้ฉีดเนี่ยก็นั่งกินชิวๆนะคะ คนที่ไม่ได้ฉีดเขาก็จะเชิญออกอย่างเช่นคุณยายวันนี้เนาะก็เอ้ายายปาก็งง <laughs> เอ้าทำไมเขาเชิญออกนะพอมานั่งรถยายปาก็ถามคุณตาเลยนะเอ้า ที่รักทำไมเขาเชิญเราออกล่ะ คุณตาบอกอ๋อเธอไม่ได้ฉีดวัคซีนไง <laughs> ฉันถ้าฉีดแล้วฉันไม่เป็นไรฉันนั่งได้แต่เธอไม่ได้ฉีดเราก็ต้องออกเนาะนะนะก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะนะคุณตาก็บอกนะอ๋อโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรกลับบ้านกัน <laughs> ดีไม่เสียตังค์เนาะ <laughs> ก็มาเป็นประสบการณ์นะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ใครที่คิดจะไม่ฉีดนะฉีดเถอะค่ะเนาะนะคะยายปาก็ไม่รู้นะผลกระทบที่นี่มันมีอะไรบ้างยายปาไม่รู้นะแต่ผลกระทบคือเวลาเราจะไปไหนอะไรเงี้ยแล้วหิวขึ้นมาเราอยากกินข้าวหรืออยากกินอาหารขึ้นมาบ้างเงี้ยมันก็หาซื้อยากนะถ้าเราไม่มีตัวนี้โชว์ให้เขาเนาะนะคะเขาถามนะคะนี่แหละค่ะ คือประสบการณ์สดๆร้อนๆของยายปาตกใจที่เขาเชิญออกจากร้าน <laughs> เนาะอ้าวคลิปนี้ก็นะคะยายปาก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะให้ฟังว่าการฉีดวัคซีนมันดียังไงนะคะมันดีก็คืออย่างเราไปเที่ยวที่ไหน นะคะหรือว่าเข้าพักโรงแรมที่ไหน กินอาหารร้านอาหารที่ไหนคุณต้องกรอกข้อมูลให้เขาทราบและเขาก็จะถามหาบัตร ตัวที่เราฉีดวัคซีนคุณต้องพกติดตัวเหมือนบัตรประชาชนเลยนะคะพกไปเลยนะคะเหมือนลืมพกคู่กับพาสปอร์ตไปเลยนะคะ มันจะเป็นผลดีสำหรับคุณเนาะนะคะนี่ยาปาเขาบอกเนาะใครที่คิดว่าจะต้องไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรเนาะนี่ยายปาพูดถึงที่ต่างประเทศที่ยายปาอยู่ก็คือ ออสเตรียหรือออสเตรียนะคะหรือว่าอิสราเอลเนาะนะคะที่ยายปาอยู่นะคะแต่ที่เมืองไทยยายปาไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะมีกฎระเบียบเหมือนที่นี่ไหมยายปาไม่รู้เนาะก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะหรือเขียนใต้คอมเมนต์มาเนาะนะคะก็มาเล่าให้ฟังใหม่ๆสดๆร้อนๆที่เจอวันนี้เนาะอ้าวคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ